สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับพก KRsmartCar ครับ ก็วันนี้เลยสุดพิเศษนะครับ กับคันนี้คันเดียวเลยนะ มาจัดราคาโปรโมชั่นทางเฮียจัดมาให้นะครับ เป็น Toyota Hilux REVO ครับ 2.4 Entry Cab เตี้ยปี 2021 นะครับ ซึ่งรถคันนี้เดิมทีครับผมขายอยู่ที่ 429,000 บาท แต่วันนี้นะ เรามาจัดจำหน่ายกันเพียงแค่ 369,000 บาท คือจัดให้พิเศษเลยสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรับชมกันได้เลยนะครับว่า ลดราคาลงมาเหลือ 369,000 บาทแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นชุดกระจังหน้าใหญ่ๆหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก่อนที่เราจะ ไปดูในจุดอื่น เรา เปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ รถก็ไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ แต่เรามาจัดโปรให้ เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะ ถ้าอยากจัดโปร <laughs> อ่ะเริ่มดูกันที่ห้องเครื่องก่อนนะครับ อ่ะลองดูลองชมกันครับผมนี่ครับผมคันหน้าครับตัว R ไล่มาด้านนี้ตัว L นะครับ และแผ่นเพจด้านนี้ ปี 21ครับผม อันนี้ก็ฝากระโปรงอันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาจากการสันนิษฐานนะ น่าจะแบบเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนมานะครับ แล้วพอปล่อยรถมาเนี่ยก็ เอาฝาเดิมกลับมาใส่ โอเค เบรก ABS มีให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันต่อครับผม นิดนึงย้อนกลับมานิดนึงท่อเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ คือเป็นท่อเลส ออกท้ายนะครับ เดี๋ยวจะออกตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าทุกท่านจะได้รับนะครับ ล้อแม็กแฟชั่นขอบ18ครับผมยาง 255 50ขอบ18นะครับ เป็น T37 นะครับ E-band ตรงรุ่น 8 นิ้วครึ่งนะครับ ยางเป็นยางใหม่ปี 24 นะ แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวมุมกระจกครับผม นี่ โลโก้โครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านใน ก็ทำสปาอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะครับกุญแจได้เป็นดอกรีโมทมาดอกหนึ่งนะครับ กระจกไฟฟ้า โอเคครับ แคปเปิดครับผมตอนนี้ก็ฝนโปรยปลายลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูจุดเด่นกันต่อครับผมด้านหลังเหมือนกันนะแม็กใหม่ยังใหม่ให้4ล้อเลย นะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายด้านทางก็จะมีนี่ลูกกระบะแม็กเลเนอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค โดยรวมก็โอเคนะสภาพ แล้วก็มีเหล็กอันนี้มาให้อันหนึ่ง นะครับ ก็ยกให้ไปเลยนะ ส่วนท่อนะครับ ท่อก็เป็นท่อเลสออกท้ายนะครับ ปลายได้แบบนี้ ช่วงล่างก็มีล้อยางอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมก็โอเคแหละ นะครับ มาดูด้านนี้กันต่อ อาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะ <laughs> ได้ครบนะครับนี่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสภาพผ่านเลยนะครับ ตามขอบตามซอกต่างๆนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคแหละ อ่ะแล้วก็อันเนี้ยเจ้าของเดิมเขาใส่ดอกลำโพงมาให้แล้วนะปกติรุ่นนี้มันจะไม่มีดอกลำโพงที่แคปใช่ไหมครับแต่ว่าคันนี้เขาใส่มาแล้วเนี่ยแล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆนะครับโดยรวมก็โอเคแหละนะครับ นี่ <coughs> คันนี้เราเน้นจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับ เน้นดูราคาอย่างเดียวเลย นี่ โอเคนะไปเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในแล้วก็ ดูเลขไมล์กันต่อนะครับ ว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะ ก็สำหรับภายในนะครับ ปึ๊บ เหยียบขาสตาร์ทก่อน ก็จะมีหัวเกียร์ซิ่งนะครับเป็นของ NOS Racing นี่โอเคได้มาหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็มาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ 89,000 กว่าโลนะครับผมเลขไมล์ 89,826 โล นะครับตามนี้เลย จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนครับ นี่ ระบบวิทยุบลูทูธ USB iPod ต่างๆนะครับ Android Auto พวกเนี้ย แล้วก็ฝ้าเพดานก็คือเนี่ยมีตำหนิตรงเนี้ยขุยๆนะครับตอนนี้เป็นขุยๆนิดเดียวน่าจะแบบทำสปาอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละส่วนเรื่องรอยเจิมเนี่ย ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยแล้วก็แบบมีตำหนินิดหน่อย ตามอายุการใช้งานนะครับแต่ว่าจัดโปรโมชั่นให้กับราคาตัวนี้ผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ มีการ เช็คระยะอะไรให้แล้วนะครับก็เช็คระยะจาก KRsmartCar นะครับผมเช็คระยะหมื่นโลให้แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไทยของเหลวเรียบร้อยครับผม สำหรับภายในก็โอเคนะ ไม่ได้มี อะไรมาเลยนะครับก็โดยรวมก็ถือว่าได้รถสวยๆหนึ่งคันได้ในราคาที่โดนใจแบบนี้นะครับ ไปเราไปสรุปด้านหน้ากันดีกว่า ว่าคุณลูกค้า <coughs> ได้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ สิ่งที่ได้เลยนะครับคันนี้ก็คือได้รถปีใหม่ได้ ราคาถูก นะครับแล้วก็ ของแถมนะครับผมก็มีหัวเกียร์มีท่อ ท่อเรียกดอกท้ายแล้วก็เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะครับแม็กใหม่ยังใหม่ให้ชุดหนึ่งแล้วก็พวกเปลี่ยนถ่ายของเหลวพวกนี้นะครับกับ รถปี 2021 นะครับราคาเดิมก็คือ 429,000 บาทแต่สุดพิเศษเลยคันนี้เฮียเขาจัดโปรโมชั่นมาให้เลยเหลือเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดซื้อผ่อน ให้ราคาเดียวเหมือนกันหมดนะครับผมแล้วก็ซื้อสดครับมีเล่มพร้อมโอนไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะจบราคานี้ได้เลยนะครับส่วนซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการเหมือนกันนะครับก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ทุกวันนะครับผมที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับก็ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไป สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมแล้วก็ท่านใดครับอย่าลืมครับผมที่สนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมทุกๆช่องทาง นี่ของ KRsmartCar ครับแล้วก็ฝากกันไปด้วยนะเดี๋ยวคลิปต่อไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมหรือว่า จัดโปรโมชั่นอะไรก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ